สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะครูศิจะมาสอนวิธีการเริ่มต้นถักก้นกระเป๋าวายู ซึ่งเพื่อนๆจะสามารถนำวิธีการนี้ไปต่อยอดในการถักกระเป๋าวายูในรูปแบบต่างๆได้ต่อไปนะคะ เริ่มต้นถักเลยนะคะ ใช้ไหมสองเส้นคู่นะคะ พันไหมเข้าที่นิ้วแบบนี้ค่ะ จากนั้นเพื่อนๆสอดเข็มเข้าไป อ่า แล้วก็ใช้มือนิ้วชี้ อ่ะ บีบไว้ มือขวาเราก็พันไหมนะคะ แล้วก็ ลักษณะของห่วงเราจะเป็นแบบนี้นะ ใช้นิ้วจับห่วงเอาไว้ค่ะ แล้วก็ควักไหมลอดผ่านห่วงตรงนี้มานะคะเพื่อน ค่ะ แล้วก็จากนั้นให้ถักโซ่หนึ่งครั้งค่ะ เพื่อที่จะล็อกไหมไว้นะคะ ค่ะ มองเห็นชัดไหม ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนทิ่มเข็มเข้าไปในห่วงตรงนี้ค่ะ แล้วก็ถักควักธรรมดาหรือว่าถัก X นะคะ ก็คือในเข็มเราจะมีสองห่วงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ควักไหมลอดผ่านหมดเลยทั้งสองห่วงนะคะ แบบนี้ค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ทิ่มเข็มลงไป แล้วก็ ควักไหมมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ อย่างนี้นะคะก็คือเราจะเรียกว่าการถักคอทอหรือว่าการถักควักธรรมดา หรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าถัก X นะคะ หรือว่า Single Crochet นั่นเอง ค่ะ ในที่นี้ครูศิจะขออนุญาตเรียก X นะคะ เราจะคุยกันใช้ตรงกันนะคะ ใช้ศัพท์คำว่า X ค่ะ โอเค ได้สอง X แล้วนะ เราทำเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆถัก X ในห่วงวงกลมนี้ทั้งหมด สิบสอง ห่วงนะคะ ได้แล้ว สาม ค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ ค่ะ เวลาเราทับเพื่อนๆจะสังเกตว่าเราทับเส้นไหมตัวนี้มาตลอดใช่ไหมคะ อ่า จากนั้นนะ เราจะดึงหางไหม ให้มันปิดรูตรงนี้นะคะ เราได้สิบสองแล้ว วาบ ค่ะ เราก็จะดึง ให้มันชิดนะคะ แบบนี้ค่ะค่ะ เพื่อนๆค่อยๆดึงนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหน ใช้ไหม เอ่อ คอตตอนเบอร์ยี่สิบนะคะ ไหมก็จะ เอ่อ เขาเรียกว่า ขาดเร็วนิดนึง แต่ไม่เป็นไรเพื่อนๆค่อยๆค่อยๆกระตุกอย่างนี้นะ เบาๆเบาๆนะคะ ค่ะ งานของเราก็จะชิด เราก็ดึงให้เขาชิด ที่สุดเท่าที่จะชิดได้นะคะ ค่ะ ก็จะแบบนี้ อ่า พอเราดึงเสร็จนะคะ หน้าตาของงานเราก็จะเป็นแบบนี้ อ่า ก่อนที่จะขึ้นแถวที่สองนะคะ ให้เพื่อนๆเช็คหลักให้ได้ทั้งหมด สิบสอง นะคะ อ่า ช่วงลายของเราจะ จะได้ไม่ ไม่ผิดเนาะ ถ้าเราไม่นับ เราก็จะทำให้เราเสียเวลานะคะ พอนับได้ สิบสอง หลักแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ เพื่อนๆ อ่า คราวนี้เราจะเริ่มขึ้นแถวที่สองนะคะ ค่ะ แถวที่สองนะคะ ในการถักวายูนะคะ เราจะถักริ้วหลักนะคะ หรือว่าเกี่ยวขาเดียวด้านนอกนะคะ ก็คือทิ่มเข็มไป ในห่วงหลังแบบนี้นะคะ ธรรมดาแล้วค่ะ ห่วงของเรามันจะมีสองห่วงใช่ไหมคะ มาครูศิขออนุญาตให้ดูชัดๆนะคะ ธรรมดาแล้วค่ะ ห่วงของเราอะค่ะ เวลาเราถักงานเนาะ มันจะมีห่วงโซ่แบบเนี้ยสองห่วง แล้วเวลาเราถักเราก็จะถักแบบนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเราถักธรรมดา เราจะทิ่มไปแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ แต่สำหรับงานวายูนะคะ เขาให้ริ้วหลักอย่างเดียวนะ เนี่ยค่ะ ธรรมดาเราจะทิ่มไป สองห่วงแบบนี้ใช่ไหมคะเพื่อนๆ โอเค เพื่อนๆเห็นชัดอยู่เนาะ ครูศิเอามาให้ดูเป็นตัวอย่าง อ่า แต่อันนี้เราจะไม่นะคะ เพื่อนเราจะทิ่มห่วงเดียว นี่ค่ะ เป็นห่วงหลังตรงนี้ ควักมาแบบนี้ปั๊บ
ค่ะวิธีการเริ่มต้นนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปต่อยอดในการถักก้นกระเป๋าวายู เพื่อที่จะนำไปถักเป็นตัวกระเป๋าวายูได้ต่อไปเลยนะคะค่ะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะถักกระเป๋าวายูแบบเอาจริงนะคะครูศิก็ได้เปิดห้องกระเป๋าวายูสำหรับมือใหม่ โดยครูศิจะสอนแบบละเอียดเลยตั้งแต่เริ่มต้นถัก ตั้งแต่ก้นนะคะ จนไปถึงสายสะพายนะคะใครสนใจเนาะก็สามารถที่จะสมัครเรียนได้ตามเบอร์นะคะที่อยู่ในคลิปตรงนี้เลยนะคะ หรือถ้าใครจะสั่งซื้ออุปกรณ์ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ